สวัสดีครับ วันนี้เป็นตะลุยโจทย์ เอ็น แอล สอง นะครับ Day ที่ ยี่สิบสี่ นะครับผม เป็นผู้ป่วยหญิงนะครับ สามสิบ ปีนะ ถูกแฟ้มเอกสารเนี่ยกระแทกบริเวณตาข้างซ้ายนะครับ หลังจากกระแทกเนี่ยมีอาการแสบตานะ แล้วก็ลืมตาไม่ได้นะครับ มีน้ำตาไหลพรากเลยนะครับ ตรวจร่างกายเนี่ยเห็นเป็นลักษณะของ linear irregular corneal light reflex นะครับผม anterior chamber ปกติดี iris normal ทำการรักษานะครับ ก็มีทั้งการให้ยาชานะครับ ให้ antibiotic นะ cycloplegic drug N SAID แล้วก็สเตียรอยด์นะครับ eye drop ทั้งทั้งหมดเลยนะ อันนี้ก็คือข้อนี้ง่ายนะครับ เป็น corneal abrasion นั่นเองนะครับ key ของคนไข้ที่จะมา present เรานะครับ เนื่องจาก cornea มันเป็นกระจกตาเนี่ยมันเป็นบริเวณที่มันมี sensitive นะครับ เยอะนะครับ มี nerve เยอะนะครับ เป็น nerve ห้า branch หนึ่งนะครับ เป็น ซี เอ็น ห้า เนาะ ดังนั้นนะเวลาที่คนไข้เนี่ยมี corneal abrasion เนี่ย คนไข้จะรู้สึก pain มากนะครับ photophobia คือแบบสู้แสงไม่ได้เลย แล้วก็จะมี lacrimation เยอะนะครับ และก็จะมี blur vision ได้นะครับผม นะ ถ้ามัน involve ตรง visual axis นะครับ ทีนี้นะ เวลาเราตรวจนะครับ ใช้ไฟฉายธรรมดาเนี่ย ก็จะมี key ที่ช่วยได้ก็คือมีตัวของ irregular corneal light reflex นี่แหละครับนะ และถ้าเกิดไปใช้ fluorescein stain เนี่ยนะครับ ก็จะย้อม ก็จะเห็นติดเป็นตัวของ e ตัว corneal epithelial defect ให้เราเห็นชัดเจนนะครับ อย่างในเคสนี้นะครับ ทีนี้เรื่องของการ management ครับ corneal abrasion นะ เวลาเราเห็นว่ามี abrasion เนี่ยนะครับ ถ้าประวัติเนี่ยสงสัยเรื่องของ foreign body นะครับ เราก็ต้องพลิกเปลือกตานะ ดูพยายามหา foreign body นะครับ ส่วนใหญ่มักจะอยู่ที่ใต้เปลือกตาบนนะครับ พลิกเปลือกตาดูนะว่ามี foreign body หรือเปล่า ก็เอาออกนะ ไม่งั้นถ้าคนไข้ยังอยู่เนี่ยมันก็กระพริบตาไปกระพริบตามา มันก็เกิด abrasion เรื่อยๆนะครับนะ นอกจากเอา foreign body ออกแล้วเราก็ให้ตัว topical antibiotic หยอดไปนะครับ และถ้าปวดมากอาจจะบวกลบเรื่องของ topical cycloplegic drug ให้ไปด้วยนะครับ และก็ทำการ pressure pad นะครับ ให้คนไข้หลับตาแล้วก็ปิดแพ็คไว้นะครับ จะได้ไม่มีการลืมตานะ เพื่อจะได้ให้ corneal epithelium เนี่ยมัน heal ได้เร็วนะครับ แต่ในกรณีนี้อาจจะต้องต้องพิจารณาว่าเฮ้ยแล้วไอ้ที่มันทำให้เกิด corneal abrasion เนี่ยมัน สะอาดหรือเปล่านะ ถ้ามันสงสัยว่าอาจสกปรกเนี่ย เราก็อย่าไป pressure pad นะ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยถ้า pressure pad ปิดไว้เนี่ยมันอาจจะทำให้เกิด infection กลายเป็น corneal ulcer ตามมาได้นั่นเองนะ ทีนี้นะครับ เนื่องจากมันมันหายได้เร็วนะ ประมาณสัก หนึ่งถึงสอง วันก็หายแล้ว ดังนั้นเราก็นัดคนไข้มา follow up ตามดูนะครับ สัก หนึ่งถึงสอง วัน แค่นี้ก็โอเคแล้วครับสำหรับข้อนี้ก็นะ linear irregular corneal light reflex นะครับ ก็ชัดเจนนะเป็น corneal abrasion นะครับ ก็ถ้าดูจากใน choice นะครับ ที่ดีสุดก็คือเป็น topical antibiotic หยอดตาไปนะครับผม และถ้าเกิดมี pressure pad ก็อาจจะพิจารณา pressure pad ด้วยได้ก็ได้เพราะว่าเป็นแฟ้มเอกสารนะครับ ดูไม่ได้มี contaminate อะไรเท่าไหร่นะครับสำหรับวันนี้สั้นๆครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในตะลุยโจทย์ เอ็น แอล สอง Day ที่ ยี่สิบห้า ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ